กราบบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอนำเสนอเรื่องราว หิ้งพระจะตั้งอย่างไร ให้เสริมสิริมงคล การมีห้องพระในบ้านเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดมายาวนาน ตามความเชื่อว่ามีห้องพระอยู่ในบ้านเป็นการเสริมสิริมงคล ทำให้คนในบ้านร่มเย็นเป็นสุข ซึ่งห้องพระในอดีตจะมีขนาดใหญ่ เนื่องจากบ้านมีห้องพระในอดีตจะเป็นบ้านของเจ้าขุนมูลนายเป็นส่วนใหญ่ แต่ในปัจจุบันนี้ขนาดห้องพระมีขนาดที่เล็กลง ตามขนาดพื้นที่ของบ้าน หรือสำหรับคนที่อยู่ในคอนโด อพาร์ตเมนต์ ห้องชุดที่มีพื้นที่จำกัด ทำให้พื้นที่ในการทำห้องพระมีจำกัด จึงมีการเปลี่ยนรูปแบบการติดหิ้งพระ แทนการจัดตั้งห้องพระ ซึ่งการจัดหิ้งพระเพื่อเสริมสิริมงคล สามารถทำได้เช่นเดียวกันกับการจัดห้องพระ และไม่ว่าคุณจะอาศัยอยู่บ้านหรือคอนโด ก็สามารถติดตั้งหิ้งพระได้เช่นเดียวกัน หิ้งพระคือชั้นติดผนังสำหรับประดิษฐานพระพุทธรูป พระอริยสงฆ์หรือวัตถุมงคลที่เคารพนับถือ ซึ่งของหิ้งพระจะเป็นแผ่นสำหรับนำไปยึดติดกับผนัง ทำจากหลายวัสดุ แต่ที่นิยมจะเป็นหิ้งพระที่ทำจากไม้เนื่องจากมีน้ำหนักเบา สีและลวดลายสวยงาม การติดตั้งหิ้งพระเพื่อเสริมสิริมงคล ให้กับคนที่อาศัยอยู่ในบ้าน มีหลักการเลือกตำแหน่งในการติดดังนี้ ติดชั้นบน บ้านที่มีมากกว่าสองชั้นควรเลือกติดหิ้งพระที่ชั้นบนสุดของบ้าน เพราะพระเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคล ที่สูงจึงไม่ควรที่อยู่ชั้นล่าง ที่มีการเดินข้ามไปข้ามมาด้านบน หันไปทางทิศมงคล การติดหิ้งพระต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศเหนือ หรือทิศที่หันออกหน้าประตูบ้าน ไม่ว่าจะหันไปทางทิศใด พระพุทธรูปจะต้องหันหน้าออกนอกบ้าน ห้ามหันหน้าเข้ามาในบ้าน ตามความเชื่อการหันพระออกนอกบ้าน เพื่อให้พระท่านคุ้มครอง ป้องกันภัยอันตรายให้คนในบ้าน ระแวดระวังภัยจากภายนอกบ้านนั่นเอง โดยแต่ละทิศจะให้ความมงคลต่างกันดังนี้ ทิศตะวันออกเป็นทิศแห่งราชา ส่งผลให้คนในบ้านการงานดี มีการเลื่อนตำแหน่งก้าวหน้าทางด้านการงาน ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศเศรษฐี ส่งผลให้คนในบ้านค้าขายร่ำรวย ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง ทิศเหนือทิศมัชฌิมาปฏิปทาหรือทิศแห่งสุขภาพ ส่งผลให้คนในบ้านปราศจากโรคภัย อยู่ดีกินดีมีแต่ความเจริญ แต่ทิศที่ห้ามหันหิ้งพระไปเด็ดขาด คือทิศตะวันตก ซึ่งเปรียบเสมือนทิศแห่งความตาย หน้าหิ้งพระต้องโล่ง หน้าหิ้งพระจะต้องไม่มีสิ่งกีดขวาง หรือสิ่งของมาบังบริเวณหน้าหิ้งพระ ไม่อยู่ในมุมอับมุมมืด ที่ไม่มีแสงสอดส่อง หน้าหิ้งพระควรเป็นพื้นที่โล่งกว้าง หากมีสิ่งของเช่น ตู้โซฟาชั้นวางเป็นต้น ห้ามขวางหน้าหิ้งพระ จะทำให้คนในบ้านเกิดการเจ็บป่วย ไม่เป็นมงคลกับคนในบ้าน หิ้งพระต้องไม่ติดกับห้องน้ำ การติดหิ้งพระห้ามติดกับผนังห้องน้ำ หรือติดตั้งอยู่หน้าห้องน้ำ เพราะห้องน้ำเป็นแหล่งรวมสิ่งสกปรก หรือของเสียเป็นพลังงานลบ แต่พระเป็นของสูงที่ให้พลังงานบวกกับคนในบ้าน หากนำของทั้งสองสิ่งมาติดอยู่ใกล้กัน จะทำให้เกิดการปะทะ หรือหักล้างกันอยู่ตลอดเวลา ทำให้คนในบ้านไม่ได้รับความเป็นมงคลจากพระ และเป็นการดูหมิ่นพระองค์ด้วย หิ้งพระไม่ควรอยู่ในห้องนอน สำหรับบ้านหรือคอนโดที่มีห้องนอนแยกกับพื้นที่อื่น ไม่ควรติดกับ หิ้งพระในห้องนอน เพราะห้องนอนเป็นห้องที่เราทำกิจวัตรประจำวัน มีการผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้า หากเป็นสามีภรรยา การทำกิจกรรมร่วมกันซึ่งเป็นกิจที่ไม่เหมาะในการทำหน้าพระ ดังนั้นจึงไม่ควรติดหิ้งพระในห้องนอน แต่ถ้าเป็นบ้านหรือห้องที่ไม่มีการแยกห้องนอน การติดหิ้งพระมีลักษณะการติด เพื่อความสิริมงคลให้กับห้องดังนี้ ไม่ติดบริเวณปลายเตียง เพราะเวลานอน เท้าจะหันไปทางพระพุทธรูป จะติดหันหน้าเข้าด้านข้าง หรือติดด้านบนหัวนอนก็ได้ ติดสูงจากพื้นอย่างน้อย สอง เมตร หรือสูงจากศีรษะอย่างน้อย สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ไม่ติดกับผนังห้องน้ำหรือหันหน้าเข้าหาห้องน้ำ ไม่ติดเหนือประตูทางเข้าหรือเหนือหน้าต่าง หันไปทางทิศมงคลหรือทิศเหนือ ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศถ่ายเทมีแสงแดดส่องถึง หิ้งพระที่ดีควรมีแสงแดดส่องถึง มีอากาศถ่ายเทสะดวก แสงแดดเป็นตัวแทนของพระอาทิตย์ เมื่อส่องลงมาจะช่วยเสริมพลังงานด้านดี ให้กับองค์พระที่อยู่บนหิ้ง การถ่ายเทของอากาศ เป็นการนำพลังงานด้านลบออกไปและเสริมด้วยพลังงานบวกจากองค์ให้กับคนในบ้าน ดังนั้นหิ้งพระควรอยู่ในตำแหน่งที่มีลมและแสงแดดถ่ายเทได้สะดวก ติดกลางบ้านดีที่สุด ตำแหน่งหิ้งพระที่ดีที่สุดก็คือ ตำแหน่งบริเวณกลางบ้าน ดังนั้นสามารถติดหิ้งพระที่บริเวณกลางบ้านจะดีมาก เพราะบริเวณกลางบ้านเปรียบเสมือนหัวใจ และจุดส่วนรวมของบ้าน หากจุดนี้มีคอยปกปักรักษา จะทำให้คนในบ้านมีสุขภาพแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยเงินทอง ทำมาหากิน กิจการรุ่งเรืองมากขึ้น ห้ามติดใต้บันไดใต้คาน หิ้งพระไม่ควรติดที่บริเวณใต้บันไดหรือใต้คาน เพราะบันไดเป็นส่วนที่มีการเดินผ่านเป็นประจำ การติดหิ้งพระบันไดจึงเป็นการแสดงความไม่เคารพพระ สำหรับคานไม่ควรเพราะคานเป็นสิ่งกดทับ ดังนั้นการติดหิ้งพระใต้คานก็เหมือนสิ่งมงคลโดนกดทับ ทำให้ไม่สามารถคุ้มครองคนในบ้านได้ ดังนั้นจึงไม่ควรติดหิ้งพระใต้บันไดหรือใต้คาน ห้ามติดหิ้งพระเหนือประตู เนื่องจากประตูเป็นส่วนที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา เป็นที่ไม่สงบ ไม่เหมาะแก่การติดหิ้งพระที่ต้องการความสงบเงียบ ตามความเชื่อหากหิ้งพระเหนือประตูทางเข้า จะทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยภายในบ้าน มีแต่ความวุ่นวายไม่สงบสุข ติดหิ้งพระสูงเหนือศีรษะ ตำแหน่งในการติดหิ้งพระควรสูงจากพื้นบ้านอย่างน้อย สอง เมตร หรือสูงจากศีรษะอย่างน้อย ห้าสิบ เซนติเมตร ห้ามติดหิ้งพระอยู่ในระดับศีรษะหรือต่ำกว่า เพราะการติดหิ้งพระสูงกว่าศีรษะตามความเชื่อ จะทำให้คนในบ้านมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น แต่หากติดต่ำกว่าศีรษะจะทำให้คนในบ้านตกต่ำ มีอุปสรรคมาก ที่กล่าวมานี้เป็นตำแหน่งสำหรับติดหิ้งพระ เพื่อเสริมความสิริมงคลให้กับผู้ที่อยู่อาศัย ซึ่งตำแหน่งที่กล่าวมานี้สามารถใช้ได้ทั้งการติดหิ้งพระภายในบ้านและคอนโด มินยู channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ